ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวภูทร Channel สวัสดีครับทางผู้ชมวันนี้หลังจากที่บ่าวภูทรตื่นขึ้นน้องปอปอว่าสิพาพอไปเที่ยวปราสาทยายเหงาเป็นปราสาทยาเป็นปราสาทเก่าแก่โบราณถึงอยู่บ่ไกลจากบ้านปอปอ พาไปเที่ยวไปเบิง ว่ามันเป็นจังไดสวยสดและงดงามบ่ท่านผู้ชมความเก่าแก่เป็นจังไดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเลย
เห็นหรือบ่เห็น
บ่เห็นก็ได้
โอเค
เออสั่นละ ขณะนี้เรากำลังไปที่ปราสาทยายเหงานะครับ ถ้าไปเจอปราสาทยายเหงาท่านผู้ชม ปราสาทเก่าแก่
เจอ
มันร่มรื่นมากเลย มีป่าต้นไม้หลายๆต้น เป็นสถานที่ที่ก่อนหลังที่ก่อน มีวัดเป็นทางผู้ชม ไปเขาทางไหนก่อน
ทางเขาฟงฝุ่นก็มีเด้พอ
บ่
เออแม่นเด็ก
อ้าว
<laughs>
โอเคสต็อป สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวภูทรพามาเลาะเบิงปราสาทยายเหงา อยู่ตำบลโพนชายอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์วันนี้บ่าวภูทรมาพบมาหาลูกสาวปอปอ คนลูกสาวอยู่คน <laughs> ลูกสาวเห็นประจำก็เลยเฉยๆแต่ว่าบ่าวภูทรนี่ก็ตื่นเต้นแน่เพราะว่าบ้านบ่าวภูทรบ่มีเนาะ นี่เป็นตัวปราสาทเหลืออยู่สอง สองยอดเอิ้นยอดบ่ท่านผู้ชมบ่าวภูทรก็บ่ฮู้กันว่าเอิ้น จั่งใด ย้อนแสงแล้วบาดนี้ เห็นบ่ท่านผู้ชมมันย้อนแสง
ปราสาทยายเหงามีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านสังขะ
เป็นปราสาทโบราณ
อำเภอสังขะ
แต่เบิ่งจาก
จังหวัดสุรินทร์
ลักษณะแล้วเขามีการบูรณะมาแล้ว
มีลักษณะเป็นปราสาทแบบขอมปรากฏอยู่สองหลังหากดูตามการก่อสร้างอาจสิมีการสร้างปรางค์
เพราะว่าแต่บ่าวภูทรช่วงที่มาอยู่นำ แม่น้องปอปอใหม่ๆปราสาทตัวนี้รู้สึกว่าสิ
อีก คู่หนึ่ง
แตก
แต่ยังบ่ได้เริ่มสร้าง
จนสิล่มพู้นล่ะ
ก่อด้วยอิฐ มีศิลปะแบบเขมร
ตอนนี้เขาก็มาเฮ็ด บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมา
สร้าง น่าจะประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ดปัจจุบันปราสาทยายเหงาได้รับการบูรณะ
ขึ้นใหม่ดูสวยงาม โอ้ย้อนแสงท่านผู้ชม
และขุด แต่งเสร็จตามโครงการเมื่อไม่นานมานี้
ปราสาทยายเหงา
สำหรับปราสาทยายเหงานี่มีประวัติว่า
คุณพ่อยาย เนื่องจากว่าตาย
เป็นคุณยาย คุณตาสามีออก
ตายาย สองคน
ไปศึกสงครามไปแล้วบ่ได้กลับมา คุณยายก็นั่งอยู่รออยู่หม้องปราสาทนี่จนได้เสียชีวิตคากับหม้องนั่ง
ถ้าเป็นผัวเมียกันเนาะ ผัวไปรับราชการเป็นทหาร ไปแล้วก็บ่มาจักเทื่อ
ฟังแล้วเศร้าใจเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ยายเลานั่งท่าจนเลาเสียชีวิตเนาะท่านผู้ชมเนาะเว้าแบบภาษาบ้านเราขออนุญาตบาดคำเด้อคันเว้าบ่ถูกอันนี้เป็นคำเว้าจากหมู่พวกที่เล่าให้ฟังต่อเอาพี่มากราบไหว้ก่อนมา
เบิ่งสีขาวๆบ่ขึ้นจังไดล่ะมันนี่
สถานที่สวยงามพี่น้องกับแต่สมัยก่อนที่บ่าวภูธรมาอยู่กับแม่น้องปอปอยใหม่แต่ก่อนนี่ก็ถือว่าทรุดโทรมตอนที่เพิ่นเฮ็ดมาใหม่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาด
แล้วพอเข้ามาสิแม่บอก
เออมามากราบสิวสิวลึงก่อนขออนุญาตครับเด้อ
ส่งไม้เสือไม้ได้นี่
มากราบ
เพลงนางผู้เดียวล่ะที่พอเบิ่งพอมือข้างบน
อืมไปขอเพิ่นนั่นล่ะจึ๊บตอนนี้ก็สิเป็นศิวลึงคือกันจะเห็นว่าข้างบนยังมีลวดลายขอมสมัยเก่าอยู่ท่านผู้ชมเป็นลวดลายยังติดอยู่ พี่ลูกมาพี่ เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ที่บอกคงอยู่ในในโฆษณาก็มีนี่ มันใส่ใส่เสื้อใหม่เกิดใหม่ไว้เลย
หือ
ดีใจที่สิได้เสื้อใหม่มิกกี้เมาส์ส่งใหม่ เกิดใหม่
ส้มตำกะเพรากะเพราถาด อร่อยมาก
ห่อห่อ